บล็อกเกอร์ชาวจีนโดนรถยนต์ไฟฟ้าเข้าใจผิด เหตุเพราะเขาตาตี่ เป็นเรื่องร้อนแรงที่สุดในประเทศจีนณตอนนี้เลย เมื่อ ดี เล็ก ที แอล เอ็ม บล็อกเกอร์ชาวจีนได้ออกมาพูดถึงระบบขับขี่อัจฉริยะของรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ xpeng ที่มักเข้าใจผิดว่าเขาเผลอหลับในขณะที่ขับรถยนต์ จึงได้แจ้งเตือนเพื่อเข้าสู่ระบบขับอัตโนมัติ ในขณะที่เขานั้นกำลังขับรถยนต์อยู่ ไม่ได้เผลอหลับในแต่อย่างใด เหตุนี้อาจมาจากการที่เขามีดวงตาที่เล็กและตี่ จึงทำให้ระบบขับขี่อัจฉริยะนั้นเข้าใจผิด ดีเล็ก ที แอล เอ็ม ยังบอกด้วยว่า ขอย้ำนะครับ ดวงตาของผมมันเล็กจริง แต่ผมไม่ได้หลับคาพวงมาลัยแน่นอน พวกเราชาวตาตี่ไม่เหมาะจะใช้รถระบบขับขี่อัจฉริยะอย่างนั้นหรอกครับ ดีเล็ก ที แอล เอ็ม ได้แท็กข้อความดังกล่าวบนเว็บไซต์ Weibo ไปถึงนายเหอเสี่ยวผิง ประธานบริษัทของรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ xpeng เพื่อเรียกร้องให้อัปเกรดระบบรถยนต์ไม่ให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวอีก ไม่นานหลังจากนั้น xpeng Motor ได้ตอบกลับในบัญชี Weibo อย่างเป็นทางการว่า พวกเขาได้รับการร้องเรียนแล้ว เราจะรีบพัฒนาปัญหาดังกล่าว และชางยาน ซี วาย บล็อกเกอร์ชื่อดังด้านรถยนต์ที่มีผู้ติดตามบน Weibo มากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคน ก็ได้เล่าถึงปัญหาการใช้งานสุดแสนเจ็บปวดของระบบขับขี่อัจฉริยะเช่นกัน เขาบอกว่าดวงตาของเขาเล็กมาก จนระบบตรวจสอบคนขับในรถยนต์ส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าเขากำลังหลับ นอกจากนี้เขายังแสดงความกังวลว่าขนาดดวงตาของเขาอาจทำให้เขาไม่สามารถใช้ฟังก์ชันขั้นสูงของระบบช่วยคนขับได้ ในขณะที่หลายคนชื่นชมการทำงานอย่างรวดเร็วของบริษัท xpeng และหวังว่าการร้องเรียนนี้จะช่วยให้อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศปรับปรุงเทคโนโลยีของเขาให้ดียิ่งขึ้น